ง่ายแค่นี้นะครับวิธีการทำปลาหมึกอาเจนยัดไข่แท้ขายนะทุกคนนะวิธีการยัดไข่ก็ง่ายๆนะครับนำไข่แท้นะครับเป็นไข่ปลาหมึกอาเจนผสมไข่ขาวชมพูนะครับหรือว่าท่านจะเอาแต่ไข่ปลาหมึกอาเจนก็ได้นะครับไปขึ้นรูปนะครับวิธีการทำทำยังไงให้มันเป็นก้อนเป็นบล็อกแบบนี้สอนไว้ในช่อง YouTube นะครับเข้าไปศึกษาดูครับง่ายๆก็แค่เอามายัดในตัวท้องของปลาหมึกอาเจนแค่นั้นเองครับท่านก็จะได้ปลาหมึกไข่นะครับขายให้ลูกค้าในราคาตัวละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทนะครับไข่ปลาหมึกอาเจนแท้บวกตัวอาเจนแท้อร่อยมากนะครับปลาหมึกอาเจนยัดไข่ทุกคนนะสินค้าขายดีอีกตัวหนึ่งครับลองไปยัดไข่ขายกันดูนะทุกท่านนะวิธีการทำง่ายมากครับทุกคนนะเนี่ยแค่นี้เอาไข่ปลาหมึกอาเจนยัดเข้าไปในท้องปลาหมึกอาเจนแค่นั้นเองครับทุกท่านฮะเราก็จะได้ปลาหมึกอาเจนแท้ไข่แท้ขายให้ลูกค้าเราแล้วนะครับทุกคนฮะลองไปศึกษากันดูนะครับวิธีการทำผมสอนไว้ในช่อง YouTube นะครับไข่ทำยังไงวิธีการทำทำแบบไหนขายราคาเท่าไหร่นะครับปลาหมึกอาเจนนี่ก็ถ้าตัวเล็กผมก็จะขายตัวแปดสิบบาทนะครับยัดไข่นะถ้าตัวใหญ่ผมจะขายราคาตัวละหนึ่งร้อยบาทนะครับทุกคน